หยอดลงไป
เขียนลงไปตรงไหน
เนี่ยหยอดไป
เขียนลงไป
ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้
โอเค
นุ่งตลาด
สาธุยกพนมมือใส่หัวสาธุ อธิษฐานตัวนี้ต้องใส่เหรียญเลย
นายอันนั้นมีไฟ
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
หันหน้าไปทางขวา
จายิโนจัตตารโอธรรมา วัฏฏันติอายุวันโน
สุขังพลังสา
สาธุสาธุ
อ่ะเอาตัวนี้อีก
โอเค
เจริญพรญาติโย
สาธุ
สาธุ
เกิดวันพฤหัสที่ได้ทำบุญตักบาตรจงตั้งจิตอธิษฐาน
ยกมือยกมือยกมือ
พนมมือพนมมือ
ภูเรนตัมโมริตัมภาเลนิพัตตังวัตชาติยังยัตตะเตเชนะภาวัติมหาสัตตังวิวัชยิเทรัสสะสารีปุตตัสสะโลกนาเทนะ ภาติตังสัพพะทานิ
สาธุยกมือ
ยกมือพนมเดี๋ยวสาธุ
ตันตัมหะนา
นุ่งสูงมาก
สาธุ ขอพรให้
เอ๊ะตรงไหน
ตรงนั้นแหละลูก
โต๊ะ
อ่ะ
ยัง
สาธุอ่ะไหว้พระก่อนนะพระสวดเสร็จแล้วค่อยไป
อันนั้นมันเสียงเรีย
โอ้ยมันพังลูก สาธุ
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
สาธุเอาให้จบก่อน สาธุ
เราอยากตรงนี้ก็เสียง